ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมป๊อปนะครับจากช่อง POP Chanal นะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับวันนี้นะครับก็จะมาทำไกด์เกี่ยวกับอาชีพ Guillotine Cross นะครับนะเป็นคลาส3นะครับของคลาส Thief นะครับผมบอกเลยว่าผมได้ matrix ของสายกาต้ามาครบเรียบร้อยแล้ว เพิ่งจะได้มาวันนี้ในไลฟ์เลยนะครับผมโอ้แล้ว DPS ขึ้นมาแบบโอ้แบบเยอะจัดอะคือแบบเล่นสนุกจัดอะนะครับผมก็มีหลายคนถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับไกด์นะเพราะว่าก็ยังอัพผิดกับถูกกันอยู่เนาะเกี่ยวกับระบบ Nebula กับNexus นะครับหรือว่าตัว Matrix เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำไกด์นะครับบอกรายละเอียดเกี่ยวกับตัว Guillotine Cross แล้วกันนะครับว่าทำตรงไหนบ้างนะครับให้ damage มันได้ออกมาได้เต็มที่ที่สุดนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเฟืองนะครับ rune Matrix Dreamland นะครับหรือว่าไอตัว Nebula นั่นแหละนะครับจะเน้นหลักๆเรื่องของระบบใหม่แล้วกันแล้วก็บิวอาวุธด้วยเพราะบางคนก็ มันไม่เคยเล่นกาต้ากันมาก่อนนะผมก็เข้าใจว่ามันไม่รู้จะใช้อะไรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะบอกหมดเลยนะครับว่าใช้กาต้าตัวไหนบ้างในกรณีไหนนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลย มาในส่วนของ status นะครับผมส่วนของ status เนี่ยจะเน้นเป็นค่าหลัก 2 ค่านะครับคือตัวสายกาต้าเนี่ยมันจะต้องใช้ค่า critical rate ด้วยเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยสามารถที่จะติด critical ได้นะครับผมก็จะลงเป็น Strength นะครับ99 ค่า Luck 99นะครับที่เหลือเนี่ยก็แนะนำให้ลงเป็น Vit แล้วกัน ตัว AGI เนี่ยที่ผมลงเพราะว่าผมจะเอาไว้ test กับการตีธรรมดาให้มันป้ายพิษอีกขั้นหนึ่งนะครับแต่ลองแล้วมันไม่ work เพราะว่า skill มันอะ combo ต่อเนื่องมากนะครับการที่เราจะวางหมอกป้ายพิษแล้วไปตีธรรมดาเนี่ยไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยเต็มที่ก็ได้แค่วางหมอกกับป้ายพิษนะครับ skill มันใช้เยอะแล้วก็ใช้บ่อยด้วยนะครับ ก็ให้ลงเป็น Vit ไปเลยนะครับเป็น Strength Luck Vit นะครับผม3ค่านี้โอเคในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่นะครับเดี๋ยวผมไปเริ่มที่ตัวกาต้าก่อนเลยแล้วกันนะครับกาต้าเนี่ยมันมีหลายบิวนะครับของผมก็จะใช้เป็นหลักๆอยู่ 3 ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Tyrannical Gata นะครับตัวนี้ผมจะไว้ล่าบอสนะครับผมเพราะว่าความสามารถของตัวนี้ค่อนข้างดีมากนะครับมันจะให้ Critical Damage เนี่ย 14% ถ้าศัตรูติดสถานะผิดปกตินะครับแล้วก็ได้ ATK อีกนะครับ 28% นะครับที่บวก 10 แล้วก็ที่บวก 15 เนี่ยได้ PATK อีก 28% นะครับเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกตินะครับของกิโยเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับที่ทำให้ศัตรูติดสถานะผิดปกติ 100% นี่คือการวางหมอกพิษนะครับวางไปเลยนะครับเราวางหมอกปุ๊บเนี่ย บอสมันติดพิษ 100% อยู่แล้วเราก็จะได้ความสามารถตัวนี้มาเลย ตัวนี้นะครับ Tyrannical Gata เนี่ยเราจะใช้กับพวกดินน้ำลมไฟไร้ธาตุนะครับแล้วก็ ตัวที่ สามารถติดพิษได้เอาง่ายๆว่าคือเราใช้กับทุกตัวเลย ที่มันวางหมอกพิษแล้วติด stack พิษได้นะครับยกเว้น Undead มันจะไม่ติด stack พิษนะครับผมส่วนไฟเบสเนี่ยเราจะใช้กับตัวที่เป็น Undead นะครับในกรณีที่เราไม่มีพีชนะ ไม่มีพีชในปาร์ตี้อะไรเงี้ยก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับตัวนี้จะให้ไฟ damage ค่อนข้างแรงมากแล้ว ตัวอาวุธมันเป็นธาตุไฟอยู่แล้วนะครับและตัวที่แพ้ธาตุไฟเนี่ยจะโดน damage แรงขึ้นอีก 18%นะครับอันนี้คือค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับสำหรับตัวไฟเบสนะครับหรือจะเอาไปฟาร์มก็ได้นะตัวนี้ก็ผมก็ใช้ฟาร์มอยู่ในกรณีที่แบบ เราไปตีมอนที่มันไม่มีธาตุแพ้นะครับไปตีธาตุมืดอย่างเงี้ยนะครับไปตีธาตุมืดไปตีธาตุ undead ไปตีธาตุไร้ธาตุอะไรพวกนี้ครับใช้อันเนี้ยก็ค่อนข้างแรงนะครับแรงกว่าตัวโลกิเนลนะโลกิเนลนี่คือยังแรงไม่เท่าโลกิเนลนี่คือ critical มันต้องรอติดอ่ะมันต้องรอติดมันถึงจะแรงกว่าตัวไฟเบสในกรณีที่เราเอาไปฟาร์มนะครับ ส่วนโลกิเนลเนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่ มีพีชในปาร์ตี้นะครับมีพีชในปาร์ตี้สามารถชนแก้วได้ตัวนี้ก็จะใช้เอาไว้ล่าพวกบอสที่เป็น undead นะครับตัวที่เป็น undead นะสำหรับตัวโลกิเนล ส่วนกาต้าของ TOC 2นะครับตัวนี้จะเน้นเอาไว้ GVG มากกว่าผมมองว่าแบบนั้นนะGVG Guild War มากกว่าเพราะว่าตัวนี้มันจะเพิ่มความแรงของ skill ไปนะครับ Rolling Cutter นะครับ Dark Claw นะครับ Phantom Menace เนี่ยจะเพิ่มฮิตขึ้นมาอีก1ฮิตเป็นฮิตสุดท้ายมันจะโดดลงมาจากฟ้านะครับแล้วก็ทำ damage อีก 1,200 damage ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับที่บวก15เนี่ยให้ความแรงของตัว Shadow Clone ด้วยนะครับ 20% แล้วก็ที่บวก18 ได้Critical Damage 17%นะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างยากนะเพราะของตัวผมก็ยังไม่ 18 เหมือนกันนะครับหลักๆก็จะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับในแต่ละกรณีนะสำหรับตัวกาตาส่วนอุปกรณ์สวมใส่นะครับก็จะยังใช้เป็นเซตเดิมอยู่นะเป็น Tri Blessing นะครับถ้าใคร บวก15 ยังไม่ทั้งเซตเนี่ยก็ใช้ Tri Blessing ไปก่อนนะครับมันจะแรงนะครับมันจะแรงกว่าตัว Master of Magic แต่ส่วนใครที่ บวก15 ทั้งเซตแล้วเนี่ยใส่เซต Master of Magic นะครับจะแรงที่สุดนะครับก็ใช้เป็นคู่นี้นะครับผมโอเคมาส่วนของเฟืองนะครับเฟืองของสายกาต้าเนี่ยถ้าเป็นสายล่าบอสผมจะใช้ประมาณนี้เลยก็จะเป็นตัว Concealed Teeth นะครับนะหลังจากออกจากหายตัวเนี่ยเราจะได้ Critical Damage 10% นะครับเป็นระยะเวลา 5 วินะครับ Call Overload นะครับนะเป็นเลเวล7เลยผมใช้เลเวล7เลยนะครับแล้วก็เป็นตัว Jungle Slash Level 3นะครับหรือว่าใครมีเลเวลเยอะกว่านั้นก็ใช้เลเวลเยอะกว่านั้นก็ได้นะครับมันจะติด Jungle Slash บ่อยขึ้นนะครับแล้วก็ตัวMana Reversal Rank นะครับ Mana Rank Reversal นะครับ level 7นะที่เหลือก็เป็น Corrosive Potion นะครับจะใช้อยู่ประมาณนี้ ส่วนของการ์ดนะครับการ์ดเนี่ยผมจะแนะนำเฉพาะการ์ดประดับแล้วกันนะครับเพราะส่วนอื่นก็คือทุกคนก็คงใช้เหมือนกันหมดอยู่แล้วนะครับก็ อาวุธเนี่ยก็เป็นเผ่าเนาะเป็นเผ่าเป็นธาตุเป็นขนาดอะไรก็แล้วแต่นะครับนะส่วนหัวก็ถ้าใครใช้เซต Master of Magic ก็คือใส่เป็นตัวการัดไปนะครับผมส่วนประดับเนี่ยนะครับก็มีคนถามมาเยอะนะครับประดับเนี่ยผมจะใช้เป็นตัว Wormtail 2ใบนะครับแล้วก็ใช้เป็นโอบารอน2ใบแต่อนาคตผมจะใช้เป็นโอบารอน4ใบเลยนะครับผมจะใช้เป็นโอบารอน4ใบเลยทำไมถึงต้องใช้เป็นโอบารอน4ใบเพราะว่า skill ของคลาส3เนี่ยมันแรงมากๆแล้วนะครับตอนนี้คือ skill ผมมาปล่อยออกไปทีอ่ะ20 30 40 40 ล้านแล้วนะครับบางทีเป็น100 ล้านแล้วนะครับแต่ตัว Red Cut เนี่ยมันยังออกอยู่แค่ล้าน2ล้าน3ล้านประมาณนี้นะครับผมจะไม่แรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเน้นให้มันติดเบิ้ลไปเลยดีกว่านะครับก็คือใส่โอบารอน4ใบไปเลยนะครับในอนาคตผมก็จะใส่เป็นโอบารอนทั้ง4ใบนะครับยกเว้น ในกรณีที่เราทำเป็นเซตการ์ดนะครับเซต deck เป็นตัว Emblem Power นะครับถ้าตัวนั้นก็คือสามารถใส่ได้นะครับก็ใส่เป็นโอบารอนใบหนึ่งใส่เป็น Orc Archer ใบหนึ่งครับแล้วก็อีก 2 ใบก็ใส่เป็นตัว Wormtail ก็ได้นะครับแต่ในส่วนของ skill เนี่ยเราก็ต้องอัพตัวความแรงของตัว Red Cut ด้วยนะครับเพื่อให้การ์ด Wormtail เนี่ยมันทำงานที่เลเวล10 ในส่วนของกาชานะครับผมจะเน้นใส่เป็นตีกลางนะตีกลางกลางๆนะครับก็คือ สายกาต้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นไว้ตีคนอยู่แล้วนะครับเราก็พยายามหาเป็นตัวที่เอาไว้ตีกลางกลางๆนะครับหรือว่าหมวกใหม่ก็ได้นะกันกึ่งนะครับกันกึ่งได้ P damage reduction อันนั้นคือดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับหมวกใหม่นี่คือต้องมีเลยนะครับตรงนี้ผมจะใช้เป็นตัว melee นะครับนี่ใช้เป็นตัวนี้นะครับเวลาเราลง PVP นะแต่ตอนล่าบอสก็คือใช้ตัวนี้นะครับ Moon Rabbit ตีบอส 6% นะครับตอน PVP ก็ใช้ตัวนี้นะได้ทั้ง P damage reduction แล้วก็ melee damage นะครับโอเคครับในส่วนของ skill นะครับก็อัพตามนี้ได้เลยนะครับผม Double Attack เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะผมจะลงไว้แค่ 5 นะครับแล้วก็เป็น M Venom 10 นะครับ Shield Dot 4 นะครับ Improve Free นะครับ 10 Healing 10 นะครับ Backslide 1 นะครับสำหรับ Class Thief นะครับ แล้วก็ class Assassin นะครับ ผมจะอัพเกินเห็นไหมว่าผมใช้ 51 point นะครับผมจะอัพเกินไปเลยนะครับผมจะอัพเป็นตัว Going Master เป็นทางผ่านนะครับแล้วก็อัพ Red Cut กับตัวเสริมความแรง Red Cut ที่ level 10 นะครับเป็นแถวนี้นะครับแล้วก็ Kata Master ที่ level 10 นะครับตัวนี้จะเป็นสายล่าบอสนะครับนะตัวนี้เป็นสายล่าบอสผมจะไม่ได้อัพ Grim Tooth แต่ถ้าสาย skill เนี่ยผมจะไม่อัพแถวนี้เลยนะครับจะไม่อัพแถวนี้แล้วก็จะไปอัพ Grim Tooth จะไปอัพ Grim Tooth แทนนะครับผมก็ต้องเลือกบิวดีๆนะครับมันอยู่ที่ใครจับว่าจะใช้ยังไงนะบางคนอาจจะไม่มีตัวเฟือง Grim Tooth คุณอาจจะไม่ใช้ Grim Tooth ก็ได้อาจจะเล่นเป็นแบบเหมือนเซตที่ใช้ล่าบอสเลยก็ได้ก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเป็นสาย PVP ผมจะอัพ Grim Tooth แล้วก็จะไม่อัพตรงนี้นะครับเพราะผมคงไม่เน้นไปติด Red Cut อยู่แล้ว <laughs> เพราะมันไม่แรงนะครับใน PVP Assassin Cross นะครับก็อัพ Advanced Kata Master ที่ level 10นะครับ Enchanted Potion นะครับที่ level 10ตัวมีดพิษนะครับผมจะไว้ป้ายพิษบอสนะครับให้ติด stack พิษนะครับตัวนี้ก็จะอัพไปที่ 5 แล้วก็1นะครับส่วนที่เหลือก็จะลงเป็นตัวนี้นะครับ Weakness นะครับ ทำให้เราได้เจาะเกราะ 20% นะครับที่ level 10นะครับส่วนเป็น Guillotine Cross นะครับอัพง่ายๆเลยครับแถว 1 แถว 2 แถว 5 นะครับอัพหมดอัพให้เต็มทุก skill นะครับแถว 1 แถว 2 แถว 5 อัพหมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาอธิบายเรื่อง skill หน่อยนะครับ Claw Reaper Slash นะครับเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับทำ damage 1,350 damage นะครับแล้วก็จะได้ Essence อีก 2 ลูกนะครับก็คือตัวชาร์จนะครับชาร์จของตัว skill ulti ของเรานะครับผม จะเรียกว่าShadow Essence ก็แล้วกันนะครับตัวนี้ก็ถ้าทำการ Shadow Spear นะครับหรือว่า ulti นะครับนะหรือว่า Shadow Burst อะไรพวกนี้นะครับก็เรียกกันผมขอเรียก ulti แล้วกันง่ายๆนะครับก็คือถ้าเราใช้ ulti เนี่ยนะครับ damage เนี่ยจาก1,350 นะครับจะกลายเป็น 1,755 นะครับผม แล้วก็ตัวนี้สามารถเพิ่ม damage ได้จากการเก็บ stack โดยการใช้ตัว skill Rolling Cutter รูปแบบ skill ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นการปาคลื่นพลังออกไปนะครับนะ damage ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยิ่งเราเก็บ stack เนี่ยมันจะยิ่งแรงนะครับ ตรงนี้มันจะมีความแรงของตัว Dreamland อยู่ด้วยนะครับ ยิ่งปายิ่งแรงเห็นปะแล้วก็สามารถ enchant damage ได้จากการปั่นนะครับ การปั่นเนี่ยมันจะมี stack ขึ้นมานะครับเป็นตัวนี้นะครับ Rolling Cutter นะครับ ถ้ายิ่งปั่นปลานะครับปั่นดอกละ2ล้าน เดี๋ยวผมจะปั่นแบบ ปั่น10แล้วปาให้ดูนะครับปึ๊บ35 ล้านเห็นไหมครับ ความแรงก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว skill Cross Reaper Slash นะครับ ส่วน skill ถัดมานะครับเป็น Rolling Cutter นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว skill ปั่นนะครับ ปั่นที่ความแรง 225%นะครับ ปั่น 5 ฮิตนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เราปั่นเนี่ยเราสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับ ทุกๆการปั่นจะเก็บ Essence นะครับได้ 1 Essence นะครับ แล้วก็ถ้าเราแปลงร่างนะครับ หรือว่าเป็นตัว skill ulti เนี่ยจะทำให้ตัว skill ปั่นเนี่ยนะครับสามารถที่จะลบ debuff ของศัตรูได้ด้วยนะครับ มีโอกาส 20%ลบ debuff ศัตรูแล้วก็ความแรงเนี่ยจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับจาก 225%เป็น 300%นะครับ แล้วก็ทุกๆการปั่นเนี่ยจะเก็บ stack 1 stack ก็คือทำ damage ให้กับ Cross Reaper Slash เนี่ยอีก 25%สามารถเก็บได้สูงสุด 10 stack นะครับผม เราสามารถจะปั่นทีเดียวแล้ว stack 10 เลยก็ได้นะ ถ้ามีศัตรู 2 ตัวนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ skill มันปั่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 นนะครับ ปั่นแล้วก็เดินได้นะครับ แล้วก็ระยะเวลาที่เราปั่นเนี่ยมันก็จะมีตัว stack ขึ้นมานะครับ แล้วก็ปาได้นะความแรงก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ จากความแรงธรรมดามันไม่ค่อยแรงเห็นไหม2ล้านนะครับ ถ้าปั่นปลาก็คือขึ้นไปเป็น 6 ล้านเลยนะครับ แรงขึ้นอีก 2-3 เท่าเลย skill ถัดมานะครับเป็นตัว Gata Master นะตัวนี้เป็น Passive นะครับ จะทำให้ทุก skill ของเราเนี่ยสามารถติด Critical ได้โดยคิดค่า Critical เนี่ยจากตัวละครเรา 100%เลยนะครับ จะไม่โดนหักนะ บางอาชีพเนี่ยจะคิดแค่ 70 บางอาชีพคิด 40 นะครับ แต่ของกิโยตินนี่คิด 100%เลย แล้วตัวกาต้าเนี่ย Critical Rate มันคูณ 2 อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะทำค่า Critical Rate ได้ค่อนข้างง่ายมากนะครับผม skill ถัดมานะครับเป็นตัว skill Dark Claw นะครับ skill Dark Claw นะครับจะทำ damage 1,500 damage นะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะนะครับ เป็นสถานะรูปมือนะครับทำให้เราตัวไหนที่ติดสถานะรูปมือเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยทำ damage ได้เพิ่มอีก 75%นะครับ แล้วก็ลดอัตราการ heal นะครับ ก็คือ healing taken เนี่ยนะครับของไอตัวศัตรูตัวนั้นอ่ะมันจะลดลง 50%นะครับก็คือจะ heal เบาลงนะครับ แล้วก็ skill นี้นะครับจะทำให้เราได้ตัวShadow Essence เนี่ย10 หน่วยด้วยนะครับ ถ้าแปลงร่างนะครับมันจะเปลี่ยนจากตัวด้านบนเนี่ยกลายเป็นด้านล่างนะครับ Shadow Spear เนี่ยจะทำ damage 5 ครั้งนะครับ แล้วก็ทำ damage ครั้งสุดท้ายอีก 585 damage นะครับ จะเปลี่ยนรูปแบบเป็นการโจมตีแบบเต็มรูปแบบนะ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นเหมือน debuff แทนนะครับ ผมจะปาให้ดูก่อนนะครับนะปาอยู่ประมาณ 2 ล้านใช่ไหมครับ ถ้าผม Dark Claw ไปนะครับ เห็นไหมครับมันจะปาแรงขึ้นนะครับปาแรงขึ้นเป็น 3 ล้านเนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์รูปมือนะครับ ศัตรูก็จะติด debuff นะครับผม ส่วนตอนแปลงร่างนะครับผมมันก็จะเปลี่ยนรูปแบบของ skill ไปเลยนะครับแต่ผมแนะนำให้ใช้ก่อนแปลงร่างนะครับใช้ก่อนแปลงร่างนะเพราะว่าพอใช้ปุ๊บเนี่ยศัตรูติด debuff แล้วเราก็ burst damage ได้เลยนะครับ เนี่ยอัด skill เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นการข่วนนะข่วนรัวๆเลย6ฮิตนะครับ5-6ฮิตนะประมาณนี้นะ damage ก็จะไหลเป็นน้ำเลยนะครับเหตุผลที่ต้องให้ใช้ก่อนแปลงร่างเพราะว่าหลังจากแปลงร่างเนี่ย damage เราจะเยอะมากๆนะครับนะทุก skill จะถูก enchant หมดแล้วก็มีร่างแยกออกมาอีกหนึ่งร่างนะครับ นะทำให้ damage เราเยอะมากแล้วถ้าศัตรูเนี่ยติดสถานะนะครับโดน damage อีก 75% เนี่ยมันจะทำ damage ได้ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ใช้ก่อนที่เราจะแปลงร่างเพราะว่าแปลงร่างแล้วเนี่ยทุก skill มันรีหมดอยู่แล้วนะครับ skill ถัดมานะครับ Phantom Menace นะครับ Phantom Menace เนี่ยก็จะเป็นการ skill ไปในพื้นที่นะครับนะ4ฮิต แล้วก็สามารถเก็บ Shadow ได้ 5 หน่วยนะครับในแต่ละครั้งที่เราตีโดนศัตรูด้วย แล้วตัวนี้มันตี 4 ครั้งใช่ไหมครับ มันก็จะกลายเป็น ได้ตัว Essence เนี่ยนะครับได้มา 20 หน่วยเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะทำให้เราเก็บ stack ได้ค่อนข้างไวขึ้นนะครับสำหรับตัว Shadow Menace นะครับ แล้วก็ถ้าเราใช้ Shadow Form นะครับหรือว่า Ulti เนี่ยจะทำให้ damage เนี่ยจาก 750 นะครับขึ้นมาเป็น 975 นะครับคือแรงมาก skill นี้นะครับแล้วมันยังมี Matrix เนี่ยช่วยในการทำ damage ด้วยนะครับผม โอเคครับ skill ถัดมาก็จะเป็น skill สาย support ตัว skill Hallucination Walk นะครับผมก็จะทำ damage 450% นะครับแล้วก็พุ่งไปหาศัตรูเลยนะครับระหว่างที่เราแปลงร่างนะครับถ้าเราใช้ตัว Hallucination Walk เนี่ยมันจะทำให้ skill Cross Reaper Slash พุ่งไปหาศัตรูแทนนะครับแทนที่มันจะปาจากระยะไกลมันจะกลายเป็นพุ่งเข้าไปหาศัตรูแทนนะครับพุ่ง 2 ครั้งนะครับผมตัวนี้ก็จะทำให้เราจากการปาไกลนะครับจะกลายเป็นการพุ่งไปหาศัตรูแทนนะครับทำได้2ฮิตนะครับฮิตที่ 3 ก็จะกลายเป็นปาธรรมดานะครับผม รูปแบบการใช้ skill ก็จะประมาณนี้นะครับนี่พุ่งเข้าไปนะครับผม ส่วนตอนแปลงร่างนะครับ มันก็จะพุ่งไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ skill Cross Reaper เห็นไหมครับ มันจะกลายเป็นการพุ่งแทนที่มันจะปานะครับนะพุ่งไป2ฮิตนะครับประมาณนี้ ส่วน skill ถัดมานะครับเป็น Quick Evasion นะครับ ตัวนี้จะทำการโดดถอยหลังนะครับผม มันจะโดดถอยหลังกลับมานะครับ ถ้าเราติดสถานะผิดปกติอะไรเงี้ย มันจะขึ้น skill ขึ้นมาให้เรากดเลย ตอนนี้เราอาจจะไม่ต้องเอาไว้ใน shortcut ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะ พอ skill สถานะผิดปกติขึ้นมาเนี่ย เราจะสามารถกดได้เลยนะครับผม skill ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราติดสถานะผิดปกติเนี่ย อย่างเช่น stun หรือว่า frost อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะโดดถอยหลังกลับมาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็จะล้างสถานะทั้งหมดเลยนะครับ skill ถัดมานะครับ Cross Parry นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน Weapon Block นะครับทำให้เราได้ P Damage Reduction 95% 3 วินะครับผม โดนดอกละ 14,000 นะครับ แต่ถ้าเราใช้ Weapon Block เห็นไหมเหลือแค่ 2,000 นะครับ ตัวนี้ก็ทำให้ลด damage ไปได้ค่อนข้างเยอะ แล้วตัวนี้มันมี Matrix ด้วยนะครับ Matrix มันเนี่ยจะทำให้ตัว Weapon Block เนี่ย รับ damage ระหว่างที่เราโดนโจมตีเราสามารถกด skill อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะสวนกลับ damage ไปแล้วทำให้ศัตรูติด stun นะครับ หลังจากศัตรูติด stun เนี่ยจะทำให้เราได้รับตัว buff อีกนะครับ P damage อีก 15% นะครับผม ถัดมานะครับเป็นตัว Nebula นะครับผม Nebula เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเน้นเอาไว้อัพเพื่อ PVP อยู่แล้วนะครับ Nebula ก็สามารถอัพตามผมได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับ ก็อัพตามนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะไว้กัน damage นะครับนะตัวสีม่วงเนี่ยไว้กัน damage นะครับ ตัวสีแดงก็ไว้เพิ่ม damage นะครับนะเพิ่ม ATK นะครับติด เขาเรียกว่าติดฮิตพิเศษเพิ่ม damage อีก 25% อะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้กันพวก job ที่ตรงข้ามกับเรานะครับสีฟ้านะส่วนสีเขียวก็ไว้เพิ่มเกราะนะครับ มันจะมีเกราะใน PVP เป็นหลอดเลือดสีขาวขึ้นมานะครับ ก็อัพตามนี้ได้เลย หรือใครอยากจะอัพแหวกแนวกว่านี้หน่อยก็ลองไปอ่าน skill ดูนะครับอ่าน skill แล้วหาแนวทางของตัวเองดูก็ได้นะครับ แต่ใครแบบขี้เกียจไม่รู้จะอัพอะไรก็อัพตามผมง่ายๆ จบอ่ะโอเคครับ ในส่วนของตัว part skill นะครับ ก็จะเป็นที่เลเวล20 40 60 เนาะอันนี้ก็คืออธิบายไปแล้วนะครับ แต่อธิบายอีกรอบแล้วกันตัวที่เลเวล20 นะครับ จะทำให้ตัว Cross Reaper Slash กับตัว Phantom Menace นะครับ สามารถเพิ่มตัว Essence เข้าไปอีก 1 หน่วยนะครับ ปกติเนี่ย Cross Reaper เนี่ยจะได้ประมาณ 2 นะครับ ก็จะถ้าเราอัพที่เลเวล20 เนี่ย ก็จะกลายเป็น 3 นะครับ ส่วน Phantom Menace เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น จากฮิตละ 5 นะครับ ก็จะกลายเป็นฮิตละ 6 ก็คือจะขึ้นทีละ 30 นะครับ ส่วนที่เลเวล 40 นะครับ หลังจากเราใช้ Phantom Spear หรือว่า ulti เนี่ยนะครับ หลังจาก ulti หมดไปเนี่ย มันจะมีโอกาส 30%นะครับ ที่เราจะฟื้นคืนตัวShadow Essence ขึ้นมาทันทีเลย 30 หน่วยนะครับทำให้เราเก็บตัว stack ง่ายขึ้นนะครับในการ ulti รอบต่อไป อ่ะทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับที่เลเวล 60 นะครับ ATK เนี่ยเพิ่ม 1.5% ทุกๆการอัพ Shadow Essence นะครับ ตัวนี้คือใครจะเล่นกาตาเนี่ยต้องมีตัวนี้เลเวล 60 เลย ถ้าไม่มีผมบอกเลยว่าเบา มันจะเบาไปเยอะมากนะครับ ถ้าเราไม่มีตัวนี้นะ โอเคนะครับ ส่วนของ Nebula นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร อัพให้มันเลเวล 60 เฉยๆ อ่ะ ในส่วนของ Nebula นะครับ น่าจะเป็นส่วนที่ทุกคนปวดหัวที่สุดนะครับ เพราะบางคนก็ต่อไม่เป็นนะครับ เออ แบบมางมมาต่อไม่เป็น แล้วก็โอ้โหทักมาถามผมในเพจแม่งแบบเยอะมากครับ บางคนแบบผมอธิบายไปพิมพ์ไปแม่งก็มันก็ทำไม่ถูกอยู่ดี ผมต้องเข้าไป ID ทำให้ <laughs> นะครับ ก็เนี้ย ทำง่ายๆเลยจริงๆก็คือมันแค่ต่อให้ครบ 7 ตัวครับ เออต่อยังไงก็ได้ให้ครบ 7 ตัวนะครับผมคุณจะต่อเนี่ยเป็น 3 2 2 ก็ได้นะครับ เรียงให้ครบ 7 ตัวเนี่ยพอมันเชื่อมกัน 7 ตัวมันก็จะมีกรอบขึ้นมาเห็นไหมครับพอกรอบมันขึ้นมาปุ๊บเนี่ย skill ด้านล่างมันจะเปิดนะครับ ถ้าผมจะเปิดช่องที่3เนี่ยผมก็คือต้องต่อให้ครบ 7 ตัว แต่เนี้ยมันไม่ได้นะครับต้องรออาทิตย์หน้า ตอนนี้มันเป็น 5 ตัวอยู่เราก็ต้องต่อนะครับเราก็ต้องเปิดนะครับอาทิตย์หน้าก็จะเปิดได้อีก5ช่อง ผมก็จะต่อเพิ่มอีก 1 ช่องนะครับผม อ่ะส่วน skill นะครับผมของกาต้าเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะเป็น Phantom Menace นะครับแล้วก็ตัว Rolling Cutter นะครับของเราจะใช้อยู่ 2 ตัวสายกาต้าเนี่ยจะใช้อยู่ 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็สาย sup นะครับก็จะเป็น 2 ตัวนี้นะครับนะ Cross Parry กับตัว Quick Evasion นะครับ Cross Parry เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปถ้าเราใช้ตัว Cross Parry นะครับเวลาที่เราโดนศัตรูโจมตีเนี่ยเราสามารถกด skill อีกครั้งหนึ่งเพื่อสวน damage กลับไปนะครับแล้วทำให้ศัตรูติด stun นะครับแล้วก็ได้ P damage เพิ่มขึ้นอีก 15% 6 วินะครับส่วน Quick Evasion นะครับนะถ้าเราใช้ skill Quick Evasion เนี่ยจากการลบ buff ใช่ไหมครับมันก็จะโดดถอยหลังกลับมานะครับแล้วก็จะได้สถานะ Stealth ด้วยก็คือหายตัวนะครับเป็นระยะเวลา 10 วินะครับหลังจากออกจาก Stealth เนี่ยนะครับเราจะได้ P damage อีก 20%นั่นคือออกจากหายตัวนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับได้ P damage อีก 20% 6 วินะครับส่วนตัว skill Phantom Menace นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูด้วยนะครับว่าความแรงมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ตัวเนี้ยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเป็น immune damage เลยก็คือมันจะไม่โดน damage ก็คือเป็นอมตะระหว่างที่เราใช้ skill นะครับมันจะเป็นอมตะ แล้วก็เราจะได้ damage อีก 100%เลยถ้าศัตรูเลือดต่ำกว่า 80%นะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมใช้ให้ดูแล้วกัน ตัว Phantom Menace นะครับตัว Matrix ของมันเนี่ยมันจะทำให้เราได้รับ damage อีก 100%เลย เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวผมขอเก็บ stack แป๊บนึงแล้วกันนะครับให้มัน100ก่อน damage มันจะได้ไม่แกว่งนะครับประมาณนี้นะครับ ผมปาอยู่ประมาณผมใช้ Phantom Menace เนี่ยอยู่ประมาณ16 ล้านนะครับ แต่เลือดมันยังไม่ต่ำกว่า 80 นะ เดี๋ยวคอยดูตอนมันต่ำกว่า 80 นะครับ จาก 16 ล้านนะตอนนี้เหลือ 70 70 แล้ว เมื่อกี้ 16 ล้านใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ เป็น 22 ล้าน เห็นไหมว่ามันแรงขึ้นมาอีกเกือบเท่าตัวนะครับผม แรงขึ้นมาเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย skill เนี้ยต้องมี แล้วมันเป็นวงที่ค่อนข้างกว้างมากนะครับ ใน PVP Guild War นี่คือแบบใช้โคตรดี skill เนี้ยนะครับผมถัดมานะครับจะเป็น Rolling Cutter บวก10นะครับ ตัวนี้จะทำให้ตัว Rolling Cutter เนี่ยแรงขึ้น 120%เลย แล้วก็ทุกๆการเก็บ stack นะครับ1 stack เนี่ยจะเพิ่ม damage ของ Cross Reaper Slash อีก 25%ด้วย จากปกติเนี่ยเราได้ 25 อยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็จะได้ตัวนี้อีก 25 นะครับ ก็จะเป็น 50%นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแบบไม่ใส่ Matrix ให้ดูก่อนนะครับถ้าไม่มี Matrix เนี่ยนะครับผมจะปาอยู่ประมาณ 5 ล้านถึง 6 ล้านนะครับผม แล้วก็ถ้าปั่นปลา 5 ฮิตนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 12 ล้านนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ตอนปั่นเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะขึ้นประมาณฮิตละล้านนะ อันนี้คือใส่ Matrix นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ Matrix ให้ดูแล้วกัน ตอนนี้ก็คือเราใส่ Matrix เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะปานะครับ ขอเคลือบพิษก่อนนะครับ กี้ลืมเคลือบพิษ ปาเข้าไปนะครับ จาก 5 ล้านนะครับ ปา 5 ล้านนะ เมื่อกี้เราปั่นอยู่ประมาณล้านกว่าๆใช่ไหมครับ ผมจะปั่นนะครับ เห็นไหมเป็น 2 ล้าน 3 ล้านเลยนะครับ แล้วเมื่อกี้จากปลา 12 เป็น 16 นะครับ นี่ จากปลา 12 ล้านเป็น 16 ล้านนะครับ ก็แรงขึ้นอีก โอ้โห แรงขึ้นอีกพอสมควรนะ 50%เลยนะครับปลาแรงมากนะครับ ขึ้นมาอีก 4 ล้านนะครับ damage ปลานะ บอกเลยนะครับ 18 ล้านด้วยซ้ำนะครับ ก็ตัวนี้สำคัญ 2 ตัวนี้นะครับสำคัญมากๆ ก็ลองหาดูแล้วกัน ส่วนอีก 2 skill เนี่ยผมยังหาไม่ได้ก็น่าจะยังรีวิวเป็นวิดีโอไม่ได้นะ แต่ความสามารถก็ตามที่เห็นนั่นแหละนะครับผม มาในส่วนสุดท้ายนะครับ เป็นส่วนของ Rune นะครับ ตัว rune เนี่ยเราจะใช้เป็นตัว Power of Python นะครับผม ตัวเนี้ยเราจะเอาความสามารถจากค่า Critical มันนะครับ ถ้าเราไปใช้ตัวอื่นมันจะได้เป็น HP นะครับ ถ้าเราใช้เป็น Nightfall นะครับ มันจะได้เป็น HP แทน แต่ตัวนี้จะได้ค่า Critical นะครับ ตัวนี้จะได้ Critical Rate เนี่ย 22% นะครับ หรือว่า 22 หน่วยเลยนะครับ ที่เลเวล 35 นะครับ ใครอัพเต็มแล้วก็ย้ายนะครับนะ ใช้ตัวกล่องย้าย rune นะครับ ใช้กล่องย้าย rune เพื่อที่จะย้ายมาเป็นตัวนี้ก็ได้เพื่อเอา Critical นะครับ ก็มีประมาณนี้แหละ ส่วนอันอื่นก็มันแล้วแต่คนใส่นะครับ บางคนอาจจะใส่ไม่เหมือนกัน ตรงนี้ผมไม่ขอแนะนำแล้วกัน เพราะว่าแต่ละคนมันใช้ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้มันต้องใช้เหมือนกันหมดอยู่แล้วนะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับไกด์ Guillotine Cross ก็น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์นะครับนะ แมทริกเราก็หามาลองให้ทุกคนครบแล้วนะครับ ก็ลองไปหากันแล้วกันสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะครับผม ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับผม